นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหลังคา foyer เวลาที่นั้นเลือกวัสดุก็คือมันเลือกที่บ้านนี่แหละ เอามาเทียบสถานที่จริงเลย อ่ะเห็นปะมันล้มให้เราเลือกอันนี้ ไม่นอน อันนี้เห็นแล้วแบบง่วงเลย
ไว้ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้อะ
มันก็ต้องสั่งประตูใหม่เกือบหมดเลย
ฮะ
คือปกติแล้วอะถ้าเกิดเราดึงตรงเนี้ยมันก็ต้องผ่าตรงนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือได้ทั้งตู้เลยนะ
ออกมาทั้งอัน
เออ
เป็นไงครับทำบ้านนี้เทียบกับบ้านอื่น
บ้านนี้ยากกว่าเยอะ ยากที่สุดเลย ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับได้เข้ามาดูฝ้าหรือยังนะ
อะไรนะครับ
ได้เข้ามาดูฝ้าหรือยังนะ
ครั้งแรกเลย
จริงวะเนี่ยสวยไหม้
โอ
นี่ล้อเสร็จแล้วด้วยนะ
สวยมาก เหมือนอยู่โรงแรมเลยอะ เหมือนไม่ได้อยู่บ้านตัวเองเลยอะ
ใช่
ไม่ได้มาประมาณ2 เดือนได้อะ ผมเอานี่มาฝากครับ เป็นโค้ก เย็นๆ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอาไหมครับ
ครับผม
แจกโค้กก่อน จะได้สดชื่น
ขอบคุณครับ
ครับ หลอดด้วยไหม
หลอกแม่ก็ได้
โอเครักโลกครับ เป็นแม่บ้านของเราครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นมา
ค่ะ
เราลงไปหา interior เราดีกว่า วันนี้เราจะมาอัปเดต home tour บ้านของนัทกันแบบงงๆ <laughs> แบบเอ๊ะมันถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ได้มาอัปเดตกับทุกคนนานมาก ล่าสุดก็คือเรามาทำรื้อระบบใหม่อะเนาะ ได้โค้ชยังครับ
ยังเลยครับผม
นี่ interior ของเราแล้วก็สถาปนิกแล้วก็ทุกอย่างของเรานะครับ ตรงๆนะบ้านหลังเนี้ยถ้ามันจะเสร็จได้อะนัทมีส่วนเกี่ยวข้องแค่ 5% ที่เหลือ ทีมงานทุกคนพนักงานเมื่อกี้ที่เราไป แจกเครื่องดื่มแล้วก็ช่างแล้วก็ interior อีก 95% โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหลังคา foyer ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ กี่เมตรนะ
ตรงนี้3 เมตรครับ
1 3 เมตร
3 เมตร 50
สูงมาก แล้วก็สีคือแบบว่า
ครับผม
สีดีมาก เห็นว่าตอนแรกสีไม่ใช่แบบนี้ด้วย ตอนแรกแบบนั้นเลือกเป็นน้ำตาลที่มีความเงา แต่ว่าเหมือนเงาแล้วมันไม่สวยใช่ไหมครับคุณสมิธเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ ด้านให้ครับ
ด้านให้โอ้ยแล้วงานเนียบมาก
ครับ
ตรงนี้เป็นที่นั่
ครับผมจะเป็นที่นั่งแล้วมองเข้าไปยังฝั่งนี้ครับ
งใส่ รองเท้านะครับ แล้วคือถ้าเรานั่งตรงเนี้ยมันก็จะมองทะลุไปข้างนอกเลย
ใช่
เมื่อกี้เป็น foyer ใช่ปะก็เข้ามาก็คือตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ครับ
ที่บอกว่าห้องนั่งเล่นนั้นมี2ห้อง ห้องนั่งเล่นกับห้องทำงานของนัทก็อันนี้สีมันจะเป็นแบบไม้อ่อนๆมันจะ
ครับผมสีออกไม้สักแบบอ่อนๆนิดหน่อย
อันนี้เป็นลามิเนตใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คือข้างนอกอ่ะข้างนอกเป็นวีเนียร์วีเนียร์มันคือจะเป็นผิวไม้จริงนี่
ใช่ครับ เป็นผิวไม้จริงครับ
เนี่ยมันจะบางๆ แล้วนี่ก็คือ ลามิเนต
อันนี้ลามิเนต
ลามิเนตมันจะโค้งได้ไม่เยอะครับ
วันนี้นึกว่าพี่สินเขาจะมาโชว์วิธีการ
อ๋อ
อ๋อเขาทำเสร็จแล้ว
ทำสีซะอีก
อันนี้
เขาทำเสร็จเลย
มันโค้งได้เยอะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ได้เพราะลามิเนตแปะอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็โค้งได้ครับแต่จะยากนิดนึง
อ๋อเพราะนี่มันโค้ง
คือนี่ทำยากมากแบบยากมากๆเลยคุณมิ้นลองอธิบายความยากให้มันสิ
อ่า
มันยากขนาดไหนกว่าจะได้อันนี้มา
โอเคที่แรกก็คือเราจะต้องทำโค้งก่อนอย่างแรกครับผมแล้วก็เราก็ต้องหาไม้แบบอัดโค้งอ่ะมาแปะก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยแปะวีเนียร์ตัวนี้ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันโค้งได้โค้งตรงนี้ โค้งได้
ไม่หัก
ไม่หักใช่ตัวนี้ก็ที่จริงตัวนี้ก็ไม่หักแต่อารมณ์มันจะไม่สวยเท่าตัวนี้ครับ
พ่นทาสี
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยวัสดุตัวนี้จะแพงที่สุดและจะทำยากที่สุดเพราะว่า
อืมอืมอืม
แปะเข้าไปเสร็จเราก็ต้องทำสีเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็ต้องแบบย้อมให้มันเงาเสร็จแล้วก็ต้องมาด้านอะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นประมาณนี้
อืมตอนเนี้ยห้องเนี้ยครั้งที่แล้วมาเหมือนจะติดแล้วแต่ว่าความต่างก็คือเริ่มมีบัวแล้วข้างบนมันมี layer นะเป็น slope เป็นเหมือนกับชั้นบันไดอะขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีบัวข้างบนบ้านมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนี่ตรงนี้ก็มี detail ของงานนะซึ่งทำยากไหมคุณสมิธ
อ๋อยากครับติดลามิเนตเป็น2-3 วันนะครับ
เนี่ยมันแบบมันไม่แฟลตอะมันแบบว่าเป็นชั้นวางใช่ป่ะตรงนี้ก็เป็นแบบบุ๋มเข้าไปแล้วก็มีอันนี้เสมอแล้วก็บุ๋มเข้าไปแล้วก็เสมอแล้วบุ๋มอะบุ๋มไม่เท่ากันด้วยนะอันนี้บุ๋มมากอันนี้บุ๋มน้อย วันเนี้ยคือรู้ปะวันเนี้ยมาถ่ายคือนัทไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องถ่ายอะไรบ้างเจออะไรก็
เราอยู่นี้
จะ
จะถามเลย
real ๆเลยวันนี้เพราะว่าวันนี้อยากจะพามาดูเรื่องอันนี้ด้วยวัสดุว่าแบบวัสดุที่นัทเลือกใช้เป็นยังไงแล้วก็เวลาที่นัทเลือกจริงๆอ่ะก็คือมาเลือกที่บ้านนี่แหละเอามาเทียบสถานที่จริงเลยมาเทียบสีจริงเลยเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดแบบแสงเราเป็นยังไง
ถามได้เลยครับ
mood ถ้าเกิดอยู่บ้านจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นเหมือน island ใช่ไหมพอ island อ่ะมันก็ต้องมีที่ใส่ทิชชู่แล้วทิชชู่ที่แรกอ่ะถ้าเกิดว่าเราเปิดออกมามันก็ต้องหยิบมันก็จะลำบากดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะเจาะ ทิชชู่ตัวนี้เนาะดึงออกมาเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ดึง
เดี๋ยวอธิบายฟังก์ชันเต็มก่อนนิดนึงคือตรงนี้เป็นโต๊ะ island ใช่ไหมมี sink ใช่ป่ะ
อืม
ตรงเนี้ยคือที่เก็บมีดกับเก็บ เขียง
อืม
เราก็จะหยิบมีดเขียงมาไว้ตรงนี้ใช่ป่ะเราก็ล้างมือแล้วก็หั่น
อืม อืม
สมมติว่าถ้าเราจะเช็ดมือล้างมือปุ๊บเราก็จะหยิบทิชชู่อย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็เช็ด
เออ
แล้วตรงเนี้ยเปิดออกมาก็จะเป็นถังขยะ
อ่ะ
ก็คือ position คือจะอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเราไม่ต้องขยับไปไหน
เออ
เหมือนกับเป็นฟังก์ชันซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้มันจะเป็น
เกินมันเกินหัวเลยครับ
อุ้ยเปิดได้ด้วย
มันเป็นแบบตู้ซ่อน
ตู้ดูดควัน ตู้ดูดควันแต่ว่าเราปิดซ่อนด้วยไม้แล้วก็เดี๋ยวตกแต่งนะแล้วมันก็พอดีหัวเลย
ใช่ตอนนั้นที่มามันเกินหัว
มันแบบว่าทำงานเวลาแบบทำอาหารไม่
ใช่ ก็เลย
เอ้ยเวลามันทำอาหารอย่างนี้มันไม่เดินอยู่แล้วแล้วก็เป็นปุ่มกดพอดีเลย
ใช่ นี่เราเปิดดูนี่ มันมีนี่อยู่
เนี่ยมันดูดกระดาษเข้าไป เอ๊ะเรามีสปอนเซอร์ตู้เย็นยังนะ
ยังไม่มีเลยสปอนเซอร์ตู้เย็น
ความกว้างความลึกเท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอมาตรฐานไปทุกยี่ห้อ
ได้แต่ได้ทุกยี่ห้อสูงน่าจะประมาณนี่เรา65ใช่ป่ะ
ประมาณ2 เมตรอ่ะ
ถึงเหรอ2 เมตร ถึง 2 เมตร
ใช่ 2 เมตร
เห็นว่าต้องเลือก
ให้เลือกผ้าที่หนึ่ง อันเนี้ย
ผ้าบุ
ผ้าบุ
โอเค
ตู้นี้ตู้นั้นแล้วก็ตู้นั้น
ก็คือ นัดอะกับมาร์คไปที่โชว์รูมของจิมทอมสันมา แล้วก็ไปเลือกมาเยอะแหละ แล้วก็ได้เลือกจริงๆเลือกอันที่ชอบมาแล้วเนาะมีประมาณ 3-4 อัน นี่ไม่เข้า อันนี้เข้ากว่า
เข้าไหม
อันซ้าย เพราะว่าอันขวามันจะแบบ สว่างตาเกินไปหน่อยเวลาทำงาน มันสว่างแหละ แต่ว่า เวลาเราทำงานเราชอบมีความไม่สว่างมากไม่จ้ามาก ก็อ่ะเห็นปะมันล้มให้เราเลือกอันนี้ อ่ะ confirm อันนี้ครับ
โอเคครับได้ครับ confirm ครับ
นี่
แล้วก็มีอีกอันหนึงให้เลือก
นี่คือเรามาเลือก material ถึงที่เลยนะฮะ
คือตรงเนี้ยมันจะมีเส้น2เส้นเนาะเป็นคิ้วแล้วคราวนี้ตรงนี้จะติดวอลเปเปอร์หรือไม่ก็ผ้าบุก็ได้ ตรงกลางเนี้ยเราจะมีรูปภาพแล้วไฟส่องคราวนี้ก็คือจะให้เลือก texture ว่า คือมันจะเป็น texture ลายผ้าแล้วก็ เป็นวอลเปเปอร์หรือเป็น ผ้าไหมจริง ไม่ you ต้องมองไกลๆ you ต้องมองไกล
คือมันชอบเป็นคนชอบถูด้วยไง อันนี้
เข้ม
The best มันเป็นน้ำเงินที่เทาเขียว ish นิดนึง grayish นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันเนี้ยไม่ได้ มัน mood มันไม่ได้ มันไม่ได้ มองเอากล้องจับมองไกลๆมันก็ไม่ได้ อุ้ย อันนี้ครัวไทย อยากให้ดูข้างบนมากแล้วชอบแบบสวยเพดานเป็นไม้
เป็นโครงยิปซัมครับผมแล้วก็แปะด้วยไม้อัดสักแล้วก็ย้อมสีแล้วก็ตีร่องชักร่องครับผม
ให้เลือกอะไรนะ
ให้เลือกระหว่างสี
ยาเนี้ยอยู่ด้านนี้ปะ
ใช่ใช่อันนี้คือ top หินไง
อันนี้ไม่เอาแล้วกัน อ๋ออันนี้ก็ดูทั่วไปไปเลยนะ ดูเป็นแบบดูเห็นได้ทั่วไปอันเนี้ย เนาะ
เอาที่สวยอ่ะ
ลองจับให้หน่อยดิ สีขวามันมุดกว่า เอาขวาแล้วกัน confirm
สุดยอดเพราะว่ามีของเลย
คืออันเนี้ยเป็นอันที่อุ้ยกล้องร้อนจีเลยอ่ะ เป็นอันที่เลือกเอาไว้เลือกไม่ได้สักทีหนึ่ง รอมาเลือกที่นี่แหละ พี่โนครับ
อันนี้เก็บของแห้ง
เชิญนี่เลยฮะธันดาด้วยครับ เป็นแม่บ้านประจำบ้านนี้นะครับ ที่เก็บของพอไหมฮะ
อันนี้น่าจะพอค่ะ น่าจะเหลือด้วย
ใส่พวกของแห้ง อะไรของที่แห้งๆอ่ะแบบ พวกพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวสาร
ข้าวสาร
น้ำปลา
กระเทียมต่างๆนะฮะ
แห้งแล้วก็
ห้องหมาแมวก็แค่พื้น
จะเลือกเบาะเลือกสียังตัวนี้ยังไม่ได้
เอามาเลือกเลยดิ
นี่ไงเลือก
เลือกเลย
เอามาเลือกเลยเอามาเลือกเลย มานั่งได้ไหนคุณไม่เจอนั่งหน่อยอยากรู้ว่านั่งสองคนได้ไหม
อ่ะ ได้นั่งสองคนได้เป็นไง
feel แบบ
เยี่ยมเลยไหม
feel เมาส์มอยแบบเวลาเพื่อนมาบ้านนั่งเปลี่ยนรองเท้า
ใช่
เฮ้ยมุมนี้มันดีว่ะ
ดีดี
อันนี้อาจจะเป็นมุมที่ชอบที่สุดในบ้านเลยก็ได้นะ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
เออ อันนี้เป็นมุมที่ชอบที่สุดในบ้านตอนนี้ แบบนั่งไปแล้วก็ มองโล่งข้างหลังเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
interior
ให้คนนั้นเลือก ผ้าบุสีฟ้า
อ่ะเดี๋ยวเราวางเรื่องดีกว่า
อ่ะวางดีกว่าเออ
อันนี้ไม่เอาแล้วกันเนาะ น้ำเงินไปหน่อย เวลาเรานั่งอ่ะมันก็ต้องแบบ
ต้องมีความหนา
มีการถูๆด้วยเนาะ
ตารางเมตรมา
อันเนี้ยสวยแต่มันแพงน่าจะไม่ได้หรอก งบหมดแล้ว แต่อันนี้ดูไม่ค่อย homey เท่าไหร่เลย ว่าไหม อันนี้ก็ได้ก็นี่จะมีความเย็นๆมาหน่อยๆนะ อันนี้แล้วกันลื่นกว่านิดนึง
อันนี้ก็ได้ อันเนี้ยเราจะติดผ้าบุ ตู้รองเท้าใช่ปะ
อุ้ยสวยเลย
เดี๋ยว
สวยเลยสวย
ยัง
สวยเลย
ไม่ได้แปะให้ดูเลย
อันนี้มันเคยเลือกไปแล้ว
ไม่มันมีอันใหม่ไหมเลือก
เนี่ย จริงๆ คือเราอะ confirm ไปแล้ว แต่ว่า
ที่มันช้าเพราะใครนะ
ไม่รู้มันเพราะใครแล้วตอนเนี้ย เพราะว่า มันมีใหม่มาให้อีกเรื่อยๆ จริงๆ เหมือนเลือกเคยเลือกไปแล้วรอบนึง
ไม่แต่ว่าพอดีเราเพิ่งไปเจอเจ้าซัพพลายเออร์ใหม่แล้วเราก็ไม่อยากให้นัดพลาดโอกาสของดีไป
มันใกล้เคียงกันมากเลย คืออันแรกมันก็จะแบบหลายๆสีหน่อยอะแต่ว่าไม่ชอบสุดก็คืออันนี้ออกก่อนแล้วนะ เอาอันขวาออกเหรอ หรืออันกลางออก หรืออันซ้ายออก
อ่ะเดี๋ยวเลือกให้แล้วกัน
ไหนช่วยเลือกหน่อยมันยาก
เอานี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อมันจะมีแบบว่าเชิงสองโทนอะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นโทนเดียว
รอบ คือ ถ้าเกิดว่ารองเท้าอย่างเดียวอะคิดว่าอาจจะไม่ได้เหมาะไง แต่ว่าพอเจ๊พอมาพูดอะว่าแบบมันมีกระเป๋าด้วยก็ลังเล เพราะว่ากระเป๋าอยู่กับอันนี้มันดู luxury ขึ้นมา เออถ้าเกิดว่ารองเท้าอย่างเดียวอะจริงๆ2กับ3มันก็พอ แต่พอมันมีกระเป๋า ฝั่งเนี้ยก็น่าจะ ต้องเออขึ้นมามันก็ดู luxury ขึ้น
มันทำให้ดู luxury ขึ้นอะ texture มันดูแบบ
เออ ได้อ่ะ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกระเบื้องห้องน้ำห้อง master bedroom
รวมพื้นเหรออ๋อพื้นเป็นอย่างนี้เหรอ
อยู่ตรงพื้น ใช่
โอ้
ยังไม่เคยเห็นนะดิ
ยังไม่เคยเห็นเลย
ตู้นี้เป็นตู้รองเท้า
อืม
อันนี้ตู้กระเป๋า
อืม
มันจะเป็นเฟรมมือจับอลูมิเนียมเป็นกรอบ
อือหืออือหือ
แล้วก็จะมีกระจกคือที่มาร์คเลือกสีไว้อะคือมาร์คเลือกสีดำประมาณนี้สองอันนี้ใช่ปะ
อือหือ
ให้นัทเลือกว่านัทจะชอบ hairline หรือว่าจะชอบแบบด้าน
มันก็ใกล้เคียงกันแต่รู้สึกว่าน่าจะชอบแบบไม่ hairline มากกว่า
ไม่อะไร
มันดู luxury มากกว่านิดนึงหมายถึงว่าสำหรับห้องนี้นะ เพราะตรงนี้มันก็มีเส้นเส้นเส้นเยอะไปแล้วอ่ะ
ใช่
เออ แล้วข้างหลังมันก็เป็นลายๆอีกอ่ะก็คือ
มันจะได้แบบไม่ได้เยอะเกิน
เออมันไม่เยอะไป
โอเคแล้วก็กระจกอ่ะคืออันนี้ให้มันเทียบเฉยๆเพราะวันไหนวันนี้ก็มาละก็คือ เราจะมี จะเป็นเข้มแบบนี้นะ Euro Grey
อ่าฮะ แล้วก็มีอะไรอีก
คือมันปกติมันจะใสแต่คิดว่าเอาประมาณ
เอานี้ เอานี้
มันจะได้ดูไม่รก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็จะเห็นผ้าอยู่ข้างหลัง
เออได้มันดูแบบไม่อะไรนะรองเท้าก็ไม่รกไป
ประมาณนี้ โอเค วันนี้ได้เยอะมาก happy มากเลยทุกคน
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติคนอื่นอยากไปดูอย่างเงี้ยได้ปะแบบปกติ
ฮะ ปกติก็ทำอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ก็ต้องให้ก็คือปกติจะเริ่มมาสามอันก่อนไงอย่างทุกวันนี้ก็เริ่มมาสามอันให้นัทเลือก
ก็ให้ลูกค้าเลือก
อยากให้รู้สึก มี involvement อะ แบบอันนี้ฉันเลือกนะแบบไม่ต้องบอกก็ได้ว่าช่วยเลือกแต่ว่าอันนี้ฉันเลือก
อ๋อ แอบขายหน่อย
นัทจะได้บอกว่าอันนี้นัทเลือกมานะ
แอบขายหน่อย Song Architect นะครับ
อ๋อ
SA Architect ขึ้น IG ไว้ให้เผื่อใครอยากจะ ให้ช่วยออกแบบ แต่ว่าไม่รู้มีคิวหรือเปล่าตอนเนี้ย
ได้ เรามีวอลเปเปอร์ให้เลือกอีกหนึ่งห้อง
อืม
แล้วที่เหลือจะเป็นมือจับประตู
อืม
จะเลือกอะไรก่อน
เอาวอลเปเปอร์ให้มันเสร็จก่อนแล้วกัน
เอาให้มันเสร็จก่อนนะ
ต้อง call หาแม่ไหมเนี่ย ห้องแม่ว่าแม่ชอบอันไหน แม่ชอบอันไหน คิดว่าอันนี้ นี่ไม่เอา ไม่สวย ไม่ใช่ไม่สวยแล้วไม่เข้า แต่ว่าชอบ texture สองนี้ว่ะ คือจริงๆมันคือ texture ด้วยอะสัมผัสด้วยมัน touch and feel ด้วยอะ มันไม่ใช่แค่สีอะมันคือแบบ feeling ที่ได้ด้วยอะ feeling นี่ไม่ได้เลยอะยังไงก็ต้องสองอันเนี้ย ก็ต้องอันเนี้ยแหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็รู้สึกว่า มันไม่นุ่มอ่ะ อันนี้มันรู้สึกว่าอุ้ยน่านอนจังเลยอ่ะ น่านอนไหมอันนี้มันแบบ ไม่นอนนอน อันนี้นะอันนี้เห็นแล้วแบบง่วงเลย ง่วงเลย แล้วมันก็เข้ากับสีของห้องเราด้วย เนี่ย เออ ฝั่งเนี้ยมา เข้ากัน มอง
มันจะขาวหน่อย
มันเข้ากันมันแบบดี สวย mood touch and feel ได้
โอเคฟันธงนะ
พันธง
อันนี้เป็นประตูบ้านเดิมใช่ป่ะ
อืม
เราไม่เปลี่ยน
อืม
เรา save cost เราไม่เปลี่ยนแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนมือจับให้มันเข้ากันกับสไตล์บ้าน
อืม อืม
เราก็เลย จะต้องเอานี้มาเทียบ
อืม
คือคราวนี้ที่นัดเลือกไว้อะคือนี้ ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอันเดิมอะต้องถอดออกแล้วก็ติดอันนี้
อืม
คราวนี้เดี๋ยวให้คุณวิทย์ช่วยดูว่า เราจะใช้นี้ได้ไหม
ถ้าในมุมมาได้มันได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนี้มันปิด
ได้ไหม ไม่แต่เราไม่อยากใช้อันนี้ไงคุณวิทย์เราอยากใช้อันนี้
เพราะอะไร
อันนี้ไม่มั่นใจครับผมเพราะว่า
คือถ้าเราโป๊งานได้ป่ะตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
คือเราต้องแกะตรงนี้มาดูก่อน
ลองแกะดูได้ไหมวันนี้
โอ้
โอ้ยง่ายอยู่
อ๋อเป็นอย่างนี้
จริงๆเขาก็แข็งแรงอยู่นะ
โอ้โห คือ ไม่เป็นไรติดได้
นี่ไง ไว้ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะใช่แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือมันก็จะปิดไปเลยใช่ปะก็จะปิดรอยเก่า
ที่จริงมันต้องอยู่ประมาณนี้ ใช่ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เอาอ่ะเอาอันเนี้ย ทำไงอ่ะ ต้องทาแปะลามิเนตใหม่ทาสีใหม่
ใช่ครับผมต้องทำสีใหม่ ไม่ก็ต้องสั่งประตูใหม่เกือบหมดเลย
ฮะ
หรือไม่ใช้ของเดิมก็ได้
ใช้ของเดิม ประตูหนึ่งแพงไหม
5-6 พันครับ
5-6 พันแต่ว่าเราต้องใช้10 บาน
แต่ต้องเป็นประตูแบบนี้ด้วยนะ
ก็50,000
ใช่ครับ
ไม่ก็แพงนะ 50,000
แพงแพง
What should I do
ทำยังไงครับ
ลองเอานั้นเทียบดูอันเนี้ย
อันนี้มันเหมือนจะได้ครับผม
เหมือนได้ไหมคุณได้ไหม
ได้ครับ เพราะมันปิดรูหมดเลยเราจะ
ก็จะต้องยอมเนาะเพื่อ
อาจจะต้องยอมครับ
ดูจากไกลๆคือข้างล่างมันก็สวยนะมันก็มีความแบบคลาสสิกอะไรไหมของมันข้างบนมันก็ คุณวิลองเอาข้างบนออกมาครับ แต่แบบนี้มันก็ไม่ติดนะมันก็ดูบ้านดีอ่ะ
อืม
ผมมีเพราะบ้านปัจจุบันก็เป็นอย่างเงี้ย
ได้มันก็ได้มันสวยทั้งคู่แหละ
ได้ ได้สวยอ่ะโอเคฟันโอเคได้
งั้นฟันธง
ฟันธงอันนี้
โอเค
สวยสีสวยทุกอย่างได้ โอเค นะครับของ Pan Union นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบ มือจับแบบคลาสสิกสวยๆนี้ก็ไปลองดูได้เขามีของเยอะมากเลย
ความจริงเขามี
เยอะ
คลาสสิก modern
เยอะมาก
minimal มีทุกอย่างทั้งหมดเลย
ใช่อุ้ยอันนี้เพิ่งเห็นอันนี้คือเป็นบัวเดียวกับสไตล์เดียวข้างล่างเลยไหมครับคุณสมิธ
ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้คือกำลังทำอะไรครับเนี่ย
กำลังโป๊รอยต่อระหว่างไม้กับวงกบ
ให้มันเรียบเนียนแล้วก็เพื่อจะได้ทาสีแล้วมันจะได้
ใช่ครับ
smooth
ใช่ครับ
เนี่ย อยากจะ present ลิ้นชักอันนี้มากเลย
อ๋ออันนี้นะคือมีคอนโดหนึ่งแล้วก็ชอบดีไซน์ตัวนี้ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ที่มันแบบว่ารีซักตรงทรงโค้ง
แต่เวลาดึงออกมามันจะเฉียงออกมามันจะไม่ตรงๆเห็นไหม
เฮ้ยทำไมคุณนัทไม่มี reaction อะไรกับเกอันนี้เลย
เออ
อ้าวก็เห็นเคยเห็นแล้วไงก็ที่ใช้ที่คอนโดไง
ไม่เคย ที่คอนโดไม่ใช่อย่างนี้อันนี้มันดึงออกมาอย่างนี้ปึ๊บ
ที่คอนโด อ้าวแล้วที่คอนโดดูยังไงดึงตรง
ที่คอนโดเราดึงตรง
อ๋อแต่มัน feeling เดียวกัน
อย่างนี้ อันเนี้ยมันคือ
ดึงเฉียง
อ๋อเหรอ
ดึงเฉียงไงเนี่ยสมมติว่าเราอยู่ตรงเนี้ย คือปกติแล้วอะถ้าเกิดเราดึงตรงเนี้ยมันก็ต้องผ่าตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ก็ต้องดึงอย่างเนี้ยมันก็ได้แค่นี้แต่อันนี้คือได้ทั้งตู้เลยเนี่ย
อ๋อ ออกมาทั้งอัน
เออ
คือความพิเศษคือมันมาทั้งอัน
ใช่
โอเค
อันนี้คุณวิทย์เขา ไป
ซอฟโรส
สรรหาเทคนิคมาทำ
ยอดเป็นไงครับทำบ้านนี้เทียบกับบ้านอื่น
บ้านนี้ยากกว่าเยอะ ยากที่สุดเลย
ยากกว่ากี่เท่า
หลายเท่าเลยครับ
อันนี้คือทำประตูหลอกให้มันสูงขึ้นก็คือประตูของโครงการให้มามันเตี้ยแต่ว่าเพดานเราอ่ะมันสูงแล้วเราอยากให้ประตูมันดูสูงด้วยเพราะว่ามันจะได้ดูไม่อึดอัดก็เลยทำประตูตรงนี้หลอกขึ้นมานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใส่แค่นี้เดี๋ยวของจริงเสร็จแล้วจะมาให้ดูแล้วกันเนาะ มีหนึ่งอย่างที่อยากโชว์แล้วก็มันเสร็จแล้วก็คือหลังคา Lnex นะครับเป็นหลังคาอลูมิเนียมสวยมากแล้วตอนกลางคืนเปิดไฟได้นะครับคนที่ปกติถ้าเกิดว่าใช้เป็นเหล็กอ่ะมันจะสนิมขึ้นใช่ปะแต่อลูเนี่ยสนิมไม่ขึ้น long lasting นะครับแล้วก็หลังคาข้างบนเป็นชิงโคไลท์ด้วยไหมมันทำให้กันร้อนได้ด้วยเพราะว่าระหว่างยืนตรงเนี้ยกับยืนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยร้อนเลย แต่พอเรามายืนใต้ร่มนะปรึ๊บตรงเนี้ย ร่มเลยแบบรู้สึกความต่างอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ มีรางน้ำออกมาเพื่อให้มันไม่ขังน้ำข้างบนครับอันนี้ จริงๆเราทำยาวไปถึงนู่นเลยนะเดี๋ยวพาไปดู ชอบความที่มันเป็นแบบเป็นรูๆๆๆอ่ะเป็นซี่ๆๆแล้วก็มันมี detail เป็นเหมือนมุมเก็บมุมได้ดีมาก แล้วทำยาวถึงข้างในเลยนี่เห็นปะแต่ข้างในไม่ได้ใส่ ไอ้ซี่ๆร่องๆเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับมันเพื่อความสวยงามข้างนอกแต่ว่านี้มันก็กันแดดกันอะไรได้นะครับนี่ทำยาวถึงนี่เลย โอเคก็อัปเดต home tour บ้าน NutApiwich นะครับคาซามาริสประมาณนี้นะครับชื่อบ้านว่าคาซามาริสรอบหน้าเราจะเรียกนัทจะเรียกบ้านหลังนี้ว่าคาซามาริสนะครับ บ๊ายบายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็ renovate บ้านแล้วก็ ทำบ้านใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยการเลือกของ material ต่างๆนะคิดว่าการที่เอาวัสดุมาเลือกที่บ้านเลยมันจะดีมากเพราะว่าเราจะได้เห็น mood and tone ได้สัมผัสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่ออกแบบบ้านอยู่ทำบ้านอยู่แล้วกันแล้วทาง interior หรือสถาปนิกเนี่ยเขาไม่ได้มาให้เลือกก็ request เขาบอกว่าขอเลือกขอจับหน่อยได้ไหมนะครับนะคิดว่าเขาสามารถให้เรา เลือกได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับโคคาโคล่านะครับโค้กซีโร่ไม่มีน้ำตาลนะครับจริงๆแล้วเราเป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กทั้งปีเลยนะครับคนที่เห็นที่นัดกับพี่จูดี้อ่ะแล้วก็มีนัดกับพีพีด้วยแต่ว่าวันนี้คอนเซปต์เราไม่ได้มีอาหารนะต้องมีกินนะเดี๋ยวเปิดบ้านต้องมากินหน่อย
ถามคนที่เรียกว่าโค้กอะไรไหม
แล้วก็
อร่อยมาก
อร่อยไหม
กินอยู่แล้วด้วยครับ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวมีเรื่องนี้อยู่ด้วย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อ่ะ
อันนี้ประตูบ้าน คุณยังไม่เคยเห็นเลย
รอบหน้าไง รอบหน้าไง
คืออยากพา
สวยมากเลยอ่ะ
อยากของแพนยูเนียนเนี่ยอันเนี้ย
สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอยากพานัทไปดูโรงงาน ที่คุณวิทย์ทำ
คลิปหน้า
ประตูไม้แต่ว่าต้องไปเร็วๆนี้เพราะว่ามันจะเสร็จแล้ว
คลิปหน้า โอเคได้
มันจะยกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนัดวันกันเดี๋ยวนัดวันกัน
ใช่ เดี๋ยวนัดกับคุณวิทย์พาไปดู
เดี๋ยวนัดวันกัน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 บ๊ายบาย